สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังอยู่กับ จ่าจึ๊บุรีรัมย์ นี่ครับพามาชมสวนข้างๆร้านนะครับ เริ่มไล่มา จากหน้าร้านก็จะเป็นสวนนี้ครับ ว้า รถเกี่ยว
อ่ะ
ครับ
อ่ะมาต่อจาก อี พี ที่แล้วครับผม ก็อันนี้พามาชม ดูรถเกี่ยวขั้นตอนรถเกี่ยวที่บิวกันนะครับก็จะเป็นหกสิบล้วนๆครับอยู่นี่ บิวหกสิบอย่างเดียวไม่ทำอะไร ครับ นี่เป็นงานสีครับ
งานสี ดีซี
เก็บ
หกศูนย์
ครับก็หกศูนย์อย่างเดียวครับวันยี่สิบคันครับผมเพื่อซื้อกองกองกองเก็บไว้หลังร้านครับ
กำลังลุยแบบบิวเต็มที่เลยครับตอนนี้
ก็ ครับ เพื่อที่จะไปจอดอ่า สาขาใหม่ครับผม
อันนี้ก็ใช่เนาะ
นี่ก็ใช่ครับ ก็รื้อรื้อหมดครับรื้อมาทั้งคันครับ
หรือแบบ
เนี่ย
เริ่มต้นใหม่เลย
ใช่รื้อเริ่มเริ่มต้นใหม่ครับ
เช็คใหม่หมด
ใช่ แล้วประกอบขึ้นใหม่โครงตรงตู้ก็ประกอบขึ้นใหม่
พวกนี้ก็ทำสีไหมพี่แบบนี้
ทำครับ
ทำสีใหม่
ใช่ประกอบขึ้นใหม่ทั้งทั้งหมด แกะใหม่เช็คลูกปืนเช็คอะไรใหม่ครับลูกปืนตู้ลูกปืนคอ พวกนี้ครับ
คันละเท่าไหร่นะรุ่นนี้ แสนสี่หมื่นห้าพัน
อ่าแสนสี่แสนสี่ห้าพัน ราคาเดียว
ราคาเดียวกันเลย
รวดหมดเลยครับ
ทั้งยี่สิบคันเลย
ใช่ครับ ทั้งยี่สิบพัน
ฝั่งนี้ก็ใช่เนาะ
ใช่ครับอันนี้ก็ใช่ทั้งหมด
แต่พวกอะไรก็ยังขายเหมือนเดิมเนาะ
ก็เหมือนเดิมครับ
มีเครื่องมีพวก
ใช่ครับ
เกลียวพวกอะไรนะครับทั้งอุ้ม
ใช่
อันนี้โอ้ยแลนมาหาสนะแลนมาก็จะได้คุยก็จะได้คุยนำเพราะว่าเวลาเขาพาเขา
เนี่ยอันนี้ก็ดีซีหกศูนย์ครับ โอ้ทำได้หลายคันเลยเด็
มันจะได้จบ
ก็ เริ่มทยอยทำครับอันนี้
อันนี้ประกอบหรือเปล่าตรงนี้
อันนี้อยู่ขั้นตอนประกอบ
อ่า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 โอเคเดี๋ยวมาหามาหามามาหา
ประกอบอะไรประกอบใหม่
ตอนนี้จะเอาไปลงที่ไหนบ้างพี่ที่นี่ใช่ไหม
ก็ที่รัตนอย่างเดียวครับ
อยู่นี่มีไหม
อ่าที่นี่ก็มีครับจะแบ่งไว้นี่ส่วนหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวไปรัตนะอีกส่วนหนึ่ง ครับ นี่เป็นงาน งานบิ้ว
คันละ
ทั้งหมด
หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน
ครับ
ไปพี่ดูฝั่งนู้นต่อ
ครับ
ล็อตแรกยี่สิบคันเนาะ คร่าวๆประมาณกี่คันพี่เบ็ดเสร็จแล้ว
ยี่สิบคันครับเตรียมไว้
หลังจากยี่สิบคันล่ะมีอีกไหม
หลังจากยี่สิบคันก็ตัดเป็นอะไรนะครับ
ตัดเป็นอะไร
ใช่ครับ
อ๋อ ก็เลยจะเน้นเป็นยี่สิบคันก่อน
บิ้วใหม่ทั้งหมดเลย ใช่ครับ
ก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ เหมือนแบบย้อนยุคเลยเนาะรุ่นแรกเลย
ครับ
ฝั่งนี้ก็ใช่ครับหมดเลย
ใช่เหมือนกันหมดครับ ก็ปีนี้มีรถดัดฟางมา อ่าเราทำรถดัดฟางเองนะครับปีนี้ ก็เดี๋ยวมารีวิวครับ
คันนี้เหรอ
ใช่
ดูไปเลยไหม
อ่ะดูไปเลยก็ได้อ่ะ
รถอัดฟางช่วงล่าง
คันนี้ก็เป็นช่วงล่างเก้าห้าครับ
รถเกี่ยว อ๋อเก้าห้า
ดี ซี ดี ซี เก้าห้า
อันนี้ไปลองงานมาแล้ว
ก็อันนี้ลองลองอัดลองอะไรลองลองระบบตู้ครับผม
ผ่านหรือยังพี่
ก็ลองระบบตู้ลองรอบดูว่ารอบจะได้ไหมระบบตู้ผ่านหรือเปล่าครับผม ครับผม
อัดฟาง อันนี้พร้อมขายหรือยังคันนี้
ก็ อ่าพอดีช่างเอาช่างไปบิวคันนู้นอยู่
อ๋อ
ไปบิวอีกคันหนึ่งอยู่หลังบ้านอยู่เขาเลย คันนี้ก็เลยชะงักไปก่อน
แต่ว่าผ่านหรือยังอัดได้
ก็ รอบเริ่มผ่านหมดแล้วครับเหลือไม่เก็บรายละเอียดครับผมใช่
ผ่านหมดแล้ว อ๋อ แพงไหมรถแบบนี้พี่
ก็เปิดอยู่คันหนึ่งวันคันละห้าแสนห้าครับผมคันนี้
คันละห้าแสนห้า
คันนี้เปิดห้าแสนห้า ถ้าลูกค้ารับจบก็รับประจำเหมือนห้าแสนห้า หรือแลกเปลี่ยนดีเทิร์นรุ่นไหนพามาได้หมดครับ
เอารถมาเทิร์นก็ได้
ใช่ใช่เอารถเกี่ยวเอารถอะไรมาเทิร์นก็ได้
ตอนนี้มีอยู่กี่คัน
ตอนนี้มีสามคันครับผม
รถอัดฟางนะ
ใช่อัดฟางก็จะมีตัวนี้หนึ่งตัวแล้วก็หลังบ้านหนึ่งตัวแล้วก็มีอยู่อ่าบ้านแท็กซี่หนึ่งตัว
อ๋อครับ
อยู่สุรินทร์ หนึ่งตัว
ใครสนใจรถอัดฟางนะครับตีนตะขาบ ล้อยางด้วย ถามนี้เลย
ครับ
ไปพี่ดูอะไรต่อ
ก็เดี๋ยวพาไปดูอะไรรถเกี่ยวมา อี พี นี้ครับ
ไปเชิญครับ
ครับอะไรรถเกี่ยวที่ที่เข้ามาใหม่ที่เข้ามาเรื่อย
รถเกียวก็ยังซื้อเข้ามาเรื่อยๆ
ก็รับซื้อครับ
รับซื้อด้วย
รับซื้อ
ใครอยากขายก็ติดต่อมาเลย
มาใช่ติดต่อมาได้เลยถ้าใครอยากขาย
ฝั่งนี้ก็มีอะไรขายเหมือนเดิมนะครับ
เหมือนเดิมครับ
อะไรตัด
ในส่วนตรงนี้ก็จะเป็น อ่าอะไหล่ที่ตัดครับผม
ฝั่งนี้เนาะ
ตัด โละออกหนึ่งปีก็จะโละออกครับตัดเป็นเหล็ก
นี่ครับ
แต่แต่ละปี
นี่เริ่มโละแล้ว
ใช่เริ่มโละแล้วครับ โละทุกปีอันนี้ ที่เห็น จอดเยอะๆก็จะโละทุกปีครับ เขา เอาเข้ามาตัดเอาเข้ามาโละครับผม ก็ เราจะโละเริ่มโละตั้งแต่ มกราคมภามีนาเมษาอ่ะสี่เดือนจะโละ แล้วหลังจากสี่เดือนปุ๊บถึงจะซื้อ ซื้อเข้าอีกรอบหนึ่ง ครับผม
เดี๋ยวดูตรงนี้หน่อย มารอบที่แล้วรถเยอะมาก ตอนนี้แบบโอ้โห โล่งแล้วครับ
อ่ะเริ่มทยอยตัดแล้วครับตัวนี้
โอ้ตัดแบบเร็วมาก นี่ครับโล่งหมดแล้วครับ
พวกนี้เราขึ้นพวกขึ้นมาใหม่แล้วรอเข้าไปวิว
อืมพวกนี้ก็รอบิวเนาะ
ใช่ครับ รอเข้าไปวิว ก็อะไรก็ ประมาณ
สิบล้อเทรลเลอร์ก็หายไปหลายคันอยู่นะ
ใช่ครับ หมดละ
มารอบที่แล้วที่เรานำเสนอไปประมาณ
ใช่
สี่ห้าคันเนาะ
หมดแล้วครับ
ขายหมดเลยครับ โอ้โหขายดีมาก
ใช่ ก็ อี พี นี้ก็เดี๋ยวฝากกันเพียงเท่านี้ครับผม เดี๋ยวพามาชม อี พี หน้าอีกทีนะครับก็ขอบคุณลูกค้าขอบคุณ เอฟ ซี ท่านที่ติดตามชมครับขอบคุณครับ
อันนี้ก็ตัดแล้วพี่ รถเกียวใหญ่
ตัดตัดแล้วใช่
ตัดแล้ว โอ้โห แล้วช่วงล่างนี้แกไปทำอะไรอะ
ถ้าแปลงนี่ไงเราฟัง
ทำเป็นรถอัดฟาง
ใช่
จากรอบที่แล้วรถเกี่ยวเยอะมากครับ มารอบนี้เกลี้ยงเลย ตัดได้ไวมาก